บนสุดบนสุดเฮ้ยติดเหี้ยเดี๋ยวติดคุยเลยวะเนี่ย
เหี้ยติด
สัตว์ ไม่ต้องของกูไอสัตว์ กูสำหรับต่อสายฮิวคาร์ดมึงกันตายหาไปแล้วไม่เย็ด ใครมันกดอยู่ว่าไม่เย็ด ของกูไอสัตว์ ไหนไม้อีกไม้หมด
ไอ้สัตว์เยอะจังวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตร โคตรนัวเลยสัตว์อะไรเนี่ย
แม่กูอยากจะคาบแม็กไว้ในปากแล้วเกินเรียกสลัดทิ้งทีเดียวหน้าผมตัวหนึ่ง
เซฟคลิปเลยไอ้เหี้ยช็อตเมื่อกี้บอมมึงแบบ